ได้ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมคะ ไปนะ
วันนี้มาร่วมแบบว่าอัปเดตแฟชั่นของสยาม
ครับ ค่ะ ก็วันนี้นะคะย่าใส่ Total Look ของ Louis Vuitton ค่ะ ก็เป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดของเขาด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ปีนี้น่าจะแบบว่าครบทุกแบรนด์เลยค่ะบนรันเวย์ค่ะ ก็โชคดีค่ะได้ใส่ Louis Vuitton
อย่าง
อย่างของย่านี่เป็นยังไงบ้าง
เป็น winter ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ตามสไตล์ของดีไซเนอร์ค่ะ Nicolas Ghesquière ค่ะ เขาก็จะมีความแบบว่า masculine แต่ว่ายังมีdetail ของความเป็นผู้หญิงที่หวานอยู่ในนั้นค่ะ ซึ่งย่าว่ามันก็ตอบโจทย์แบบว่า the modern day woman ได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ
แฟนๆหลุยก็สามารถมาช็อปได
มาช็อปกันเลยค่ะ
้
ร้านที่นี่ใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มเลยค่ะช็อปสนุกแน่นอนค่ะ
หลายคนแซวเรื่องที่รัก
อ๋อ ค่ะ ก็ตอนนี้ไปไหนก็มีแต่คนแซวเรื่องนี้ค่ะอืม <laughs> ก็น่ารักดีค่ะ น่ารักดีค่ะ ก็เผลอหลุดออกมานั่นแหละค่ะ <laughs>
แต่เหมือนหน้าเราแบบเวอร์มากตอนนั้นตกใจ
กระแส
คือจริง ๆ หนูไม่ได้เหวอคำพูดเขานะคะ แต่หนูเหวอหน้าเขาที่เขาแบบ โอ๊ยฉันพูดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือโดยปกติเวลาแบบอยู่ในที่สาธารณะแบบนี้มีเรียกแบบนี้บ่อยไหมคะ
ก็มันก็คือแบบเราไม่ค่อยเรียกชื่อกันนะคะเขาก็ไม่ค่อยแบบญาญ่าหนูก็ไม่ค่อยพี่ณเดชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีชื่อย่อๆให้กันอยู่แล้ว
อ่า
กลายเป็นว่าพอหลุดออกมาแบบนี้หลายคนก็มองว่าเป็นคำที่เรียกกันปกติอยู่แล้วหรือเปล่า
ค่ะ <laughs>
เพราะปกติก็เป็นคำที่ใช้แทนตัวกันอย่างเงี้ยค่ะ
บ้างค่ะแบบแล้วแต่อารมณ์เลยค่ะ แต่ส่วนมากก็เนี่ยแหละค่ะ
เอาเลยญาญ่า
ค่ะ
เหมือน
เรียกพี่เขาว่าอะไรอ่ะ
ไม่บอก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แสดงว่ามีฉายาอื่นใช่ไหม
พี่เขาเรียกแล้วนะ
ก็พี่ณเดชน์เวอร์ชันไทยของหนูเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ
อันนี้อย่างเงี้ยหรอ
ฮะโอ้ยไม่ไม่ไม่ค่ะยาวไป
ภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะพี่ไม่ค่อยแบบภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะพี่ไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะเรื่องเนี้ย
อ่ะ ไม่เอา
พี่ย่าเห็น
เราเผลอเราเผลอ
<laughs> บางทีก็เรียกเหมือนที่พี่แบร์เขาเรียกละค่ะ
กระแสใน พี่ย่าเห็นกระแสในโซเชียลไหมคะแฟนๆแฮชแท็กเลย
อ๋อเห็นค่ะ
ค่ะ
ก็หนูเอาหนูดูเองหนูก็ว่ามันน่ารักค่ะ
คิดไหมว่าคนจะแบบ
ค่ะ
repost กันเยอะมากอะข้อความนี้อะ
โพสต์เยอะมาก
โอ้ยเยอะเยอะมากค่ะไม่คิดค่ะก็คนก็รู้แล้วว่าเราก็เรียกกันแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบอันนี้ก็ชัด <laughs> ชัดถ้อยชัดคำดีค่ะ
หลังจากสัมภาษณ์เสร็จมีแบบไปแซวพี่ณเดชน์ไหมว่าเมื่อกี้หลุดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะคะ เหมือนแบบวันนั้นไป fitting ค่ะ ก็เลยแบบว่ามัวแต่คิดว่าเอ้ยเราจะเอา character รอดยังไงดี
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ก็คงไม่ต้องบอกแล้วว่าสถานะคืออะไร
ก็ตามนั้นละค่ะ
เล็บมายัง
<laughs> ดูเหมือนช่วงหลังจะมีแบบภาพหวานๆคำหวานๆออกมาเยอะเหมือนกัน
ถามมาเดี๋ยว
ค่ะก็มามีโอกาสได้เจอกันเยอะช่วงนี้ค่ะก็ยังไม่ได้เริ่มถ่ายละครค่ะ ก็เลยได้แบบไปเที่ยวนู่นนี่นั่นก็มีคนเก็บภาพไว้ให้ทุกคนได้ดูกันเยอะเหมือนกันค่ะ
จะบอกว่าเวลาไปไหนมาไหนคนก็จะจับตามอง
ค่ะก็ล่าสุดเชียงใหม่ค่ะ
อืม
ว่ารูปก็น่ารักดีค่ะหนูเชื่อว่ามันต้องมีรูปที่น่าเหวอบ้างแต่เขาก็เลือกรูปที่น่ารักให้ค่ะ
กลัวไหมว่ามันจะมีภาพแบบเอ้ยที่มันแบบส่วนตัวมากกว่านี้
ไม่ไม่มีค่ะ พวกเราก็ตอนที่ออกไปข้างนอกก็ชิลๆกันอยู่
แฟนๆประทับใจกับ react เรามากเลยนะ
จริงเหรอคะ
นะ
เอ้ยหนูกำลังขำหน้าพี่เขามากกว่าค่ะ ว่าเขาแบบเหวอมาก
มีหลายคนเชียร์ให้เราแต่งงานเลย
ว้ายใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
อ่ะ
คนเชียร์เยอะ
อ่ะล่าสุดมันมีเหมือนในทวิตเตอร์มีคนมาเห็นที่เอ็มโพเรียมว่าพี่ณเดชน์ซื้อรองเท้าให้เรา
อ๋อ หนูลืมเอากระเป๋าตังค์ไปค่ะ <laughs> ไม่แล้วก็พี่เขาก็ตั้งใจซื้อให้อยู่แล้วค่ะคือเราออกกำลังกายด้วยกันเยอะค่ะ มี plan แบบมาราธอนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รองเท้าหนูอาจจะแบบไม่ดีพอในสายตาพี่เขาเขาก็เลยซื้อให้
เราก็ขอบคุณด้วยการกราบแทบอก
หนูจำไม่ได้ว่าหนูทำขนาดนั้นเลยเหรอ
เออมีไหมจำ moment อย่างนั้นจริงๆแล้ว
หนูว่าหนูอาจจะไม่ได้แทบอกค่ะ แต่ว่าหนูก็ขอบคุณค่ะเขาซื้ออะไรให้หนูก็ขอบคุณทุกครั้งค่ะ
แต่ moment ที่ฟินคือเขาบอกว่าพี่ณเดชน์จับแก้มเรา
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วค่ะ
อย่างคนเห็นเราดูแลกันดีแบบนี้ก็อย่างที่พี่เขาถามว่าเหมือนคนก็อยากที่แบบจะเห็นคู่นี้แต่งกัน
อ๋อ ยังค่ะ
มีคิดไว้ไหมอะยา เพื่อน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 หนีไปหลายคู่แล้วนะ
ไม่อ่ะ
ไปแต่งงาน
ไม่แต่หนูว่า ยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นคือเรารู้แล้วค่ะว่าตารางชีวิตเราแน่นมากแบบ อีก2 ปีก็ยังแน่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ได้คิด
มีคุยกันบ้างยัง
ยังไม่กล้าคุยกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนค่ะ
แต่ เหมือนคู่คิมก็ยอมแพ้ในความหวานของคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือเรา
อันนี้คือยอมรับว่าเราเหนือกว่าอย่างนี้หรอ
จริงเหรอ ถ้าหนูบอกว่าไม่ก็ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ก็ช่วงนี้ก็น่าจะต้องชนะเขาละค่ะ
ยอมรับว่า ยอมรับว่าเราชนะใสๆ
น่าจะต้องชนะแล้วล่ะค่ะ <laughs> ต้องยอมรับค่ะ
จะหวานมากกว่านี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
จะเปิดกล้องแล้วค่ะ จะ
อ๋อ
ต้องแบบเข้าโหมดทำงานจริงจังแล้วค่ะ
หวานในกอง
ไม่หรอก ไม่หรอก
แต่ก็เหมือนมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นไหมเพราะว่าก็ถ่ายด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่ว่าพวกเราทั้งคู่เป็นพวกจริงจังค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าทำงานมันก็ทำงานจริง
ก็จะไม่ค่อยมีเวลาหวาน
ๆ ใช่ค่ะ
แสดงว่าหมดเวลาหวานแล้วตอนนี้
ก็เก็บเกี่ยวไว้เยอะแล้วค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนได้หวานกันบ้างค่ะ
หวานต่อ
เริ่มเมื่อไหร่ญาญ่าต้องเริ่มเปิดกล้องเดือนไหนคะ
เก็บไว้เยอะไหมคะ
จริงๆเดือนนี้เริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วค่ะ
อ่ะอีก moment หนึ่งที่คนอิจฉาเหมือนกันเหมือนพี่ณเดชน์แบบไปนั่งรอแล้วทาเล็บเหมือนเราอะไรอย่างงี้
อ่าค่ะ ก็ คิดอะไรไม่ออกแล้วค่ะแต่งตัวเหมือนกันแล้ว
เออ
สีโทนเหมือนกันแล้วหนูก็เลยบอกว่าพี่ๆไปทาเล็บเป็นเพื่อนหน่อย
เอออ๋อคือเราชวนเขาไปทาตั้งแต่แรก
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนแรกเขาก็บอกว่าไปนั่งเฉยๆได้ไหมหนูบอกว่าไม่ได้ต้องทาด้วยกัน
เออ
เขาก็ยอมแต่โดยดีเลยไหมคะ
เขาก็ยอมค่ะ
ก็คือลายสีอะไรเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยใช่ค่ะ
เออไม่มี
มองเห็นอนาคตณเดชน์เลยนะคะ ถ้ายอมขนาดนี้ อยากให้เขายอมไปตลอดไหมคะ
แต่เขา บอกว่าขอแค่ครั้งเดียวนะ เมื่อย
เออ
แสดงว่าพี่ณเดชน์นี่ก็คือว่าง่ายอยู่ใช่ไหมให้ทำอะไรก็ทำ
แต่อยากให้
เชื่อฟังเรา
เราเชื่อฟังซึ่งกันและกันค่ะ
คือณเดชน์เตรียมเข้าชมรมเลยหรือเปล่า
ไม่เขาก็ดื้อพอสมควรของเขา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สารร้อน